เพื่อนๆฟังทางนี้ค่ะสำหรับคนที่อยากมีใช้แต่ไม่อยากซื้อประกันสุขภาพตอนแก่เบี้ยแพงมาก ในฐานะตัวแทนประกันชีวิตที่อายุงาน 20 ปีตื่นเต้นกับสิ่งนี้มากๆเลยค่ะ พายุก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ปัจจุบันนี้มีสวัสดิการอยู่แล้วค่ะ แต่เป็นห่วงว่าแก่ไปนะคะ เบี้ยประกันสุขภาพแพง เราอาจจะจ่ายเบี้ยไม่ไหว แนะนำตัวนี้เลยค่ะทุกคนให้ทำตอนนี้วันนี้เลยนะคะ ซื้อตอนที่เรายังสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เบี้ยประกันถูกๆค่ะ ให้ดูฟีเจอร์แบบ ในส่วนของแบบนะคะ ทุกคนลองดูว่าวันนี้ถ้าเกิดเราอายุ 30 ปีนะคะ ก็จ่ายเบี้ยประกันแค่ 20 ปี วันนั้นที่อายุ 50 ก็ไม่ต้องจ่ายเบี้ยประกันแล้ว แบบประกันนี้เป็นเงินออมอีกก้อนหนึ่งค่ะทุกคน เหมือนกับเราได้จ่ายทยอยออมเงินไปเรื่อยๆค่ะ ระหว่างที่เราออมเงินนะคะ เรายังมีความคุ้มครองประกันชีวิตอยู่ และที่ดีที่สุดตอนนี้ ทุนประกันที่เราทำค่ะ จะสามารถนำไปเป็นค่ารักษาพยาบาลในอนาคตได้ตอนอายุ 65 แล้ว จะเบิกเป็นผู้ป่วยในผู้ป่วยนอกได้หมดเลย ใหม่ล่าสุดเลยของเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ สนใจแบบประกัน ทักมานะคะ เดี๋ยวจะคุยรายละเอียดให้ฟังค่ะ